MILLI สุดปังกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์พร้อมฉะรัฐบาลกลางคอน Coachella คุณผู้ชมครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับ ที่ MILLI ดนุภาครับ เป็นแรปเปอร์ของเมืองไทยที่ โอ้โห ถ้าใครได้ติดตามน้องตั้งแต่ The Rapper Season สองเนี่ย มันถือเป็นก้าวใหญ่ที่สำคัญมาก ๆ ของ MILLI นะครับ คือตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้น้องก้าวกระโดดแล้วก็พัฒนาไปไกลมาก ๆ นะครับ จนป๋าเต็ดเนี่ยออกมาบอกเลยนะฮะเนี่ยฮะ นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ของจริง โชว์ part ของ MILLI ใน Coachella ดีมาก ดีแบบที่เราร่วมภูมิใจไปกับเธอได้เลยนะ เธอยังคงเป็นตัวเอง character ที่ขี้เล่นนะครับ แต่เก่งทุกอย่างทั้งร้องเต้นแรปเอ่อคือได้หมดนะครับในเวลาแค่ไม่กี่นาทีก็ประมาณ หก นาทีครึ่งนะครับ แถมยังชวนคนมากินข้าวเหนียวมะม่วงที่เมืองไทยอีกด้วยนะฮะ คือไอ้เรื่องกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์เนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่แบบคนไทยถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะฮะ กับการที่ MILLI เอาข้าวเหนียวมะม่วงบนไปบนเวทีแล้วก็แบบกินโชว์ตอนท้ายอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีจังหวะอ่าท่อนแรปบางท่อนนะครับที่พูดถึงประเทศไทยนะฮะ ก็มีอ่าอย่างบางท่อนที่บอกว่าฉันไม่ได้ขี่ช้างนะบ้านฉันมีทั้งรถไฟลอยฟ้าและรถไฟฟ้าใต้ดินนะเสาไฟกินรีต้นละแสนก็มี รถไฟสมัยรห้าใช้มา ร้อยยี่สิบ ปีอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นไวรัลอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงประโยคนี้ แต่ว่าที่เด็ดไปกว่านั้นคุณผู้ชมฮะ คือ MILLI เนี่ยได้พูดถึงรัฐบาลบนเวทีด้วยแน่นอนใครได้ติดตาม MILLI เนี่ยก็จะเห็นว่า MILLI เนี่ยออกมา call out อยู่ตลอดเวลานะครับ จากเด็กที่เคยโดนปรับ สองพัน บาท คือข้อหาคือ call out นะฮะ แต่วันเนี้ยไป call out กลางเวทีระดับโลกคือ Coachella นะครับ คือ MILLI มีท่อนหนึ่งที่ MILLI เนี่ยก็แรปออกมานะครับว่า country is good people is good นะฮะ our food is good but government is bad นะฮะ คือแปลไทยก็คือประเทศเนี่ยก็ดีนะ ผู้คนเนี่ยก็ดี อาหารเนี่ยก็ดี แต่รัฐบาลเนี่ยมันบูด เนี่ยฮะ คือประโยคนี้เนี่ยมัน touch ใจคนไทยทั้งประเทศจริงๆนะครับ แล้วก็ใครที่ได้ดูการแสดงของของ MILLI ในประมาณ หก นาทีครึ่งเนี่ย จะเห็นได้ว่าเริ่มมาด้วยความร้อนแรง background เป็นเป็นไฟนะครับ คือคือมันร้อนแรงจริงนะฮะ แล้วแล้วตอนท้ายตอนที่ MILLI ลงไป คือตอนที่กินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็เดินกำลังเดินลงไป มีคนตะโกนแบบอ่า love MILLI ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยที่แสดงให้เห็นว่า คือต่างชาติก็ก็ยอมรับในในความในความสามารถของ MILLI นะครับ และสิ่งที่ MILLI ทำเนี่ยทำให้คนไทยเนี่ยมีความ proud ในความเป็นเป็นไทยแลนด์มากขึ้นนะครับอ่ะก็แสดงความยินดีกับ MILLI ด้วยนะครับ